ฤาษีธรรมกับฤาษีนกเค็ดฤาษีจัดเป็นตัวละครสำคัญในหนังตะลุง ซึ่งจะต้องมีหนังตะลุงหลังจากโหมโรงแล้วก็จะมีออกฤาษีหรือเชิดฤาษีก่อน เพื่อแสดงการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่น พระรัตนตรัย เทวดา เจ้าที่เจ้าทางเป็นต้น อีกอย่างหนึ่ง การอัญเชิญฤาษีออกมาก็เพื่อสยบสิ่งต่างๆที่อาจพึงมีในการแสดงต่อไปจากผู้ไม่หวังดีที่อาจจะใช้ไสยเวทมนต์ดำมาทำลาย รบกวน หรือหยอกล้อทำให้การแสดงไม่ราบรื่นได้ ซึ่งปกติในหนังเองมักจะมีคาถาหรือรู้ไสยเวทพื้นฐานเพื่อป้องกันสิ่งเหล่านี้ด้วย อันที่จริงฤาษีนั้นคือนักพรตหรือนักบวชไม่ใช่พระสงฆ์ แต่ในการดำเนินการตามท้องเรื่องฤาษีก็คือเจ้าอาวาสวัด ผู้เป็นอาจารย์สอนบรรดาศิษย์ผู้อยู่ภายในสำนัก ซึ่งในกรณีนี้อาจมองได้ว่าโบราณมีการนำพระสงฆ์มาเป็นตัวแสดงละครโดยตรง เพราะเกรงกลัวบาปจึงต้องใช้ฤาษีแทน สำหรับฤาษีที่ถูกแบ่งออกนั้นมีฤาษีธรรมกับฤาษีนกเค็ด สำหรับฤาษีธรรมคือพระอาจารย์ของฝ่ายพระเอกหรือนางเอกจะสอนวิชาธรรมะธรรมโม สอนคนให้เป็นคนดี มีศีลธรรม มีคุณธรรม และฤาษีธรรมจะมีฤทธิ์ มีวิชาไสยเวท มนต์ดำ มีของดี หรือเครื่องรางของขลัง ให้ลูกศิษย์ไว้ใช้ หรือป้องกันตัวได้ด้วย ในด้านฝ่ายฤาษีนกเค็ด คืออาจารย์ของฝ่ายผู้ร้าย หรือบางครั้งก็จะเป็นอาจารย์ของพวกยักษ์ฤาษีนกเค็ดนี้ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม เช่น ชอบกินเหล้าหรือเรื่องลามกต่างๆเป็นต้น แต่ก็จะมีฤทธิ์และสิ่งต่างๆ เช่นเดียวกับฤาษีธรรม แต่ทั้งนี้มีความเชื่อกันว่าวิชาของฤาษีธรรมจะเหนือกว่าของฤาษีนกเค็ด ข้อตรงนี้จึงเป็นเหมือนสัจธรรมที่บอกว่าธรรมะย่อมชนะอาธรรมเสมอสำหรับในการแสดงหนังตะลุง จำแนกฤาษีออกเป็นสองประเภท อาจสะท้อนความเป็นจริงที่ว่านักบวชนักพจน์ก็มีทั้งตั้งอยู่ในศีลในธรรมและพวกประพฤตินอกรีดนอกรอย และอาจารย์มักจะสอนศิษย์ตามมุมมองหรือความคิดเห็นของตนเอง